พี่ครับได้โปรดมาต่อมากับกูหน่อยสัตว์โหยน่ารำคาญจังเลยเว้ย
เร็วๆดิพี่เหี้ย
บล็อกเขียวกับบล็อกแดงเป๊ก
นี่ไงน้อง
น้องรักแกฟังพี่นะพี่ไม่ต้องการเล่นบล็อกปัญญาอ่อนนี่เพราะพี่ต้องการไปเล่นเกมออนไลน์บน พี ซี ใช่ ใช่ในที่สุดฉันก็ได้เล่นมัน
เล่นกูสิ
เกมนี้มีชื่อว่า Minecraft โอ้ใช่มันชื่อ Minecraft กูโคตรดีใจเลยมึงจะแหกปากทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้พระเจ้านั่นมันหมูนี่นา เราจับมันมาทำสเต็กเนื้อได้ใช่
มองหน้าหาเรื่องไอ้สัตว์
โอ้ยหมูเหี้ยนี่
เมื่อกี้มึงด่าใครนะ
เปล่าๆฉันไม่ได้ด่านายอะนะ
กาบกาบ
อ๋อนี่นายคือไก่ใช่ไหมฉันมองนายเป็นเป็ดอะนะ
กาบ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 
ส่วนเจ้านั่นถ้าฉันเดาคือวัวใช่ไหมก็เออดิปั๊บแล้วผมคือปลาหมึกฉันได้ยินเสียงปลาหมึกด้วยล่ะอ๋อใช่อ๋อใช่เกมนี้มีสัตว์บกและต้นไม้ใช่ไหมงั้นฉันขอต่อยแล้วกันเฮ้ยเจ็บวิเออเดี๋ยวนะกูเห็นต้นไม้ลอยใช่ไหมหรือว่ากูตาฝาดไปเองวะ ยี่สิบนาทีต่อมากูสร้างบ้านเสร็จแล้วนะในที่สุดเลยฉันก็สร้างบ้านเสร็จโอเคข้างในนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยที่นี่ช่างสงบเหลือเกินโอ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมมันไม่แดกยาแก้ไอวะกูสงสารมันเป็นบ้าเลย
สงสารกูเหรอ
โอ้ไม่ไม่มันเขียนว่าอะไรไม่รู้กูอ่านไม่ออก โอ้ใช่นี่มันทานใช่กูโคตรดีใจเลยเย่ โอ้ฉันเจออะไรอีกแล้วล่ะเออกูก็เพิ่งเจอนี่หว่า โอ้นี่มันทองนี่นาแต่ก็ยังไม่เจอเพชรอยู่ดี โอ้นี่มันเพชรฮิเกอร์กือ แม่งโคตรสวยเลยวุ้ยนี่คือฉันดูมั่งสิว้าวมันสวยมากเลยเนอะ สิบนาทีต่อมา โอ้พี่ในที่สุดมันก็ยอมมาเล่นกับกูได้ใช่ไหม ใช่กูยอมมาเล่นกับมึงเพราะไหมครับมันน่าเบื่อดีนี่กวนตีนกูเหรอ
เออกูจะฟ้องพี่
ก็กูนี่แหละพี่มึงให้เสียงภาษาไทยโดย ซี ยู Studio อย่าลืมไปดูคลิปต้นฉบับกันด้วยนะครับ